มาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวอีกแล้ว ตื่นเช้ามาทำกับข้าวแดดส่องหน้าอีกแล้ว ยายสิป่นปลามื้อนี้ ยายปอกเรียบร้อยแล้วหัวหอมแดงหมกจ้า ใส่พริกบักตรืดหนึ่งเลยจ้ะ จีพริก มาป่นกันเลย เอาไปทิ่มใส่ไฟซะนี่ ยะผักผักแก้มยายกะสิมี ปลาย่ายใบไว้เรียบร้อยแล้ว ปลานิ่น จักสิแกงบ่แกงดอกพี่น้องกล้องก็ได้ ป่นกันเลยจ้า ผักแก้มยายกะสิมีต้มข่า จักแกงบ่แกง ต้มข่าต้มถั่ว ต้มถั่วผักยาวส่วนหนึ่งก็เจ็บไปแต่กินสด จ้ะ ผู้บ่กินสดก็มีผู้กินต้มก็มีจ้ะ โดยเฉพาะ ตา <laughs> ตาเพิ่นบ่กินบักถั่วสดจ้ะ ยายก็สิตำพอ <coughs> บวบบี้นี่แหละ <coughs> โอ้ยถึงกินบักพริก <coughs> อีกแล้ว ถือกิน ขัวพริกขัวนั่นนั่นนี่บ่ได้ ไอจนเหี่ยวเหี่ยเหี่ยวห้วยไปเด้พี่น้องจ๋า ยายเป็นโรคอิหยังก็บ่รู้ <coughs> ผัดกะเพราหนึ่ง ถือกินพริกฉุนๆ หัวหอมมุนมุนกุลุกุลุย ยายก็สิเอาหอมลงไปเลย ตำคลุกใส่เนื้อปลาไปเลยจ้ะ ไม่ต้องว่า เอามาลอยปะหน้าดอกจ้ะตำใส่น้ำพริกกระโยกกระยากไปเลยจ้ะ แซ่บเด้ ตำเนื้อปลาใส่กันไปเลย ป่นข้นๆคุยกับ ต้มข่าพอละมั้งเสีย ละเอานี่เล็กคีบไปคีบใส่ถาดเอา คีบผักเด้อ ทั่วไว้ก่อน ตำปลาจ้ะ โคกกระเต้นดอกดอก ยายสิมักแบบ กี้พริกหลายๆแล้วก็ โขลกพริกพริกบ่ให้อั่น แหลกคัก หน่วยแหลกก็แหลก บวบๆบี้ๆ ตำใส่กันเลยผู้ใดอยากเผ็ดก็คุยตอนพริก เข้าไปเลย โอ้ พ่อใหญ่พร พ่อใหญ่พร เอาหม้อต้ม น้ำปลาร้าไหมแน่หม้อต้มปลาร้า นานเห็นบ่มาแล้วจ้าโอ้ยควรใช้โทรศัพท์จ้ะ นี่ ผักแจ่มพี่น้อง มีนอกคามีถั่ว มีผักปัง ผักปังม่วงผักปังเกษตรจ้ะนี่ เพิ่นสิบ่มียางจ้ะ แต่ก่อนยายก็เคยปลูกขาย เดี๋ยวนี้ก็ขี้คร้านแล้วมันหลายอย่าง ส่ำนี้ล่ะผักแก้มจ้ะ
น้ำปลาร้าก็อยู่นั่นแหละ
บ่แม่นอันหม้อต้มน้ำปลาร้าแหม ตั้งอยู่หั่นแหม เอาพญาไทเว้าบ่รู้เรื่องบัด หม้อต้มปลาน้ำปลาร้านะ เอาผงชูรสใส่ลงไปเลยเออนั่นแหละ หนึ่งช้อน นิดนิด ใส่ใส่ผงชูรสไหล ป่นเพิ่นก็สิบ่ค่อยอันนั้นปานใด ยายเพื่อเพื่อความบ่นัวยายก็สิตำน้ำปลาร้าเอาน้ำปลาร้าลงเลย มันเราต้มใส่น้ำเพิ่นบ่เพิ่นบ่นั่นอยู่แล้ว เพิ่นก็เจือจางอยู่แล้วใส่เครื่องลงไปเลยจ้ะ อืม โขลกใส่เนื้อปลาเลยจ้า ตามถนัดใคร เอาถ้วยมาสิคะคนละขาถ้วยใหญ่ๆจ้ะ ถ้วยจะเทใส่ป่นค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เออนั่นแหละ ว่าคันมันบ่เผ็ดยายก็สิเอาพริกป่นใส่อีกเด้ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป ไม่ต้องให้ข้นมากหรอกจ้ะ พ่อคุยๆเนาะ ข้นเกินไปใส่อีกจักหน่อย ส่ำนี้เลยจ้ะ ซิมจ้ะ ซิมจ้ะ นั่นมันยังไม่นัวปลาร้าเลยจ้ะ ใส่ปลาร้าเข้าไป แซ่บปากเฮาเลยจ้ะ ป่นปลาคันบ่นัวมันบ่แซ่บหรอกจ้าผงชูรสพอแล้ว ความเผ็ดได้แล้ว เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้ะ ขวดเอาผักเบิดๆกัน แค้นกดโจดจ้า นี่แหละอาหารเช้าของยายเลยจ้า อืม เสร็จ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า ผักยั่วๆจ้า นี่ ไป เสิร์ฟกันเลย คือเห็นกลางอยู่นึงวะ ซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง กินข้าวเช้าน้ำยาได้จ้า